91 รู้ทัน รู้ทาง
สวัสดีค่ะอาจารย์อัศวินค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณปิยดาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
เสียงชัดเจนไหมครับ
โอ้ชัดเจนมากๆเลยค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะอาจารย์ก็ได้ยินเสียงดิฉันชัดเจนนะคะ
ชัดเจน ชัดเจนนะ
ไม่มีอุปสรรคอะไรนะฮะ
ช่วงนี้การเดินทางไปต้องสอบถามสภ.นิดนึงว่าเส้นทางการจราจรเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่ามันอาจจะสายร้อนสายเย็นอยู่นะครับ
ค่ะ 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 อืม
ตอนนี้มีการปิดจราจรหลายสายนะครับ
ค่ะ เพราะนั้นก็สอบถามก็ได้สำหรับเส้นทางเลี่ยงนะคะ
สอบถาม ครับ
ค่ะวันนี้ขอเริ่มต้นด้วยคำถามฝากนะแต่ว่าสายสดเชิญได้เลยนะคะตอนนี้ก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษากับทุกท่านเลยในเรื่องของปัญหากฎหมายมาถึงคำถามคุณออนอนงค่ะอาจารย์ขอปรึกษาอย่างนี้เล่ามาบอกว่า ไปซื้อดาวรถยนต์นะบอกตัวเลขจำนวนด้วย 200,000 บาทนะจากญาติค่ะ
ครับ
จากญาติที่เปิดเต็นท์รถมือสองนี่แหละนะคะ นะเห็นบอกว่าโดยราคาอยู่ที่ 700,000 บาทส่ง 10,000 บาทต่อเดือนค่ะอาจารย์ปัญหาอยู่ที่ เห็นบอกว่าไม่ยอมโอนมาเป็นชื่อของคุณออนอนง นะก็เลยกังวลว่าเอ๊ะลักษณะแบบนี้เนี่ยจะมีโอกาสโดนโกงหรือว่าเสียเงินไปเปล่าๆหรือเปล่า
คือตอนนี้คุณออนอนงเนี่ยเขาครอบครองรถอยู่นะครับ
ค่ะ ผ่อนอยู่หรือผ่อนครบแล้วอันนี้ คุณออน หรือเปล่าคะ
เขายึดยังไงเพราะว่าเขายึดไม่ได้นะครับเพราะว่า
ยึดไม่ได้นะฮะ
เราก็ได้ชำระไปครบถ้วนแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่นอกจากว่า ทะเบียนรถที่เอาไปกับจำนำไว้บุคคลภายนอก
ค่ะ
จึงไม่สามารถจดทะเบียนการโอนได้
โอ
เพราะฉะนั้นญาติของคุณออนอนงเนี่ยต้องไป
้
เคลียร์หนี้กับที่เขาเอาสมุด
อืม
หรือก็เรียกว่า จำนำเล่มไว้
ค่ะ
เอาคืนมาเพื่อมาจดทะเบียน นะครับ
ค่ะ
ได้
ค่ะเพราะนั้นอาจารย์กำลังมองว่าอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ที่เขาไม่ยอมโอนรถโอนเป็นชื่อของคุณออนอนงอะนะคะ
คือมันต้องหาเหตุว่าที่เขาไม่โอนเพราะอะไรนะครับ
เพราะอะไรนะคะแต่ถ้าเรายังครอบครองรถอยู่เราก็ขับไป
ครับไปนะครับกลับไป
นะฮะ ค่ะแล้วทีนี้เราต้องทำแบบว่าหนังสือแบบยื่นให้เขาเป็นลายลักษณ์อักษรไหมคะว่าต้องโอนให้ฉันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ก็มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับถึงแม้เป็นญาติกันเราก็ต้องบอกกล่าวว่าให้
ค่ะ อ่า
จดทะเบียนการโอนให้กัน นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถึงเป็นญาติก็ต้องอย่าเกรงใจ
ต้องเข้าไปถาม
ทวงด้วยวาจาก่อน ครับ
นะคะ
ถามว่าติดขัดตรงไหนที่ไม่โอนให้ก็บอกมาตรงๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นะถ้ากลัวว่าเขาจะมายึดรถนี่เขาทำไม่ได้นะคะอาจารย์
เขามายึดเรื่องอะไรเขาก็ขายเรามาแต่ทะเบียนไม่สามารถโอนได้แค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ มาถึงคำถามของคุณศิวานนท์ค่ะอาจารย์ก็บอกว่ามีปัญหาว่าบ้านตรงข้ามเนี่ยไปต่อเติมหลังคายื่นออกมาจากตัวบ้านและยื่นออกมานะคะบนทางสาธารณะด้วยประมาณ2 เมตรด้วยกันว่าอย่างนั้นนะโดยที่ก็ดำเนินการเองโดยพลการไม่ได้มีการไปแจ้งขออนุญาตกับทางเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ
ครับ
ก็เลยสอบถามค่ะว่าในฐานะเรานะคะอยู่บ้านตรงข้ามซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบด้วยเนี่ยเราสามารถแจ้งทางเจ้าหน้าที่รัฐมาตรวจสอบได้หรือเปล่าคะแล้วลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาถือว่าเขา กระทำการผิด กฎหมายอะไรหรือเปล่าอะคะ
ครับคือไม่จำเป็นต้องตรงข้ามนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่ว่าเป็นพลเมืองดีแจ้งได้ว่าไปต่อเติมผิดแบบเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องไปแจ้งที่โยธาเขต
อืม
นะครับ ถ้าอยู่ในที่ เขตกรุงเทพมหานครก็โยธาเขต
ค่ะ
ก็ไปแจ้งมาได้ว่าบ้านหลังนี้ได้ต่อเติมเนี่ยอาจจะผิดแบบ
อ่า
นะครับ เดี๋ยวทางเขตเขาจะมาดูแล
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเกิดกระทบกระเทือนถึงบุคคลภายนอกหรือบุคคลอื่นใกล้เคียง
ค่ะ อ่า
ก็เป็นการกระทำละเมิดต่อเขาได้นะครับ
ค่ะ
ต้องชดใช้ไปไม่ใช่เราก่อสร้างแล้วหลังคาเหลื่อมล้ำไปอีกบ้านหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็น้ำก็ไหลลงไป
อืม
ทำให้เขาเกิดความเสียหายขึ้นมา
ค่ะ
สามารถไปบอกกันได้ว่า ให้หยุดกระทำการตรงนี้และป้องกันให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
หรือไม่ก็
อืม
ถ้าหากว่าเขาทำไปแล้วไม่สามารถรื้อได้
ค่ะ
ก็ควรไปแก้ไขอย่างหนึ่งอย่างใด
ค่ะ
ไม่ให้เกิดความเสียหายแก่เพื่อนบ้าน ไอ้เรื่องนี้มีเยอะนะครับว่าถ้าเพื่อนบ้านเนี่ยไปก่อสร้างไว้
ค่ะ อืม
เวลาอยู่หมู่บ้านที่จัดสรร พอเสร็จแล้วต่อเติมเนี่ยนะครับมีเกือบ 100% นะฮะต่อเติม
ค่ะ
จะถูกแบบหรือไม่ถูกแบบก็ต้อง
ถูก
ไปดูที่โยธาเขา
อืม
ครับนะครับ
แต่ในฐานะพลเมืองดีเราก็สามารถแจ้งได้
แต่ แจ้งได้ครับว่าตรงเนี้ยจะเกิดทำความเสียหายแก่เราด้วยแล้วยิ่งแจ้งได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืมก็ต้องบอกว่าถ้าเราเอาใจเขามาใส่ใจเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ก็จะไม่เกิดปัญหานะเกิดขึ้น
ครับ อยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันในหมู่บ้านนะ
อืมค่ะ
ไม่ใช่อยู่ด้วยกันวันสองวันนะอยู่ด้วยกันไปตลอด
จริงๆนะไปตลอด
ถึงชั้นลูกชั้นหลานนะครับ
อาจจะแบบตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้อะนะคะ
ต้องดูกันหน่อยนะครับเพ
อา
ราะบางหมู่บ้านเนี่ยถ้าเจอเพื่อนบ้าน ที่ไม่ค่อยเรียบร้อย
ค่ะ
ถึงกับขายบ้านแล้วไปอยู่ที่อื่นก็มี
ค่ะ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับก็ต้อง
ค่ะเอื้ออาทรต่อกันนะคะ
หนักนิด หนักนิดเบาหน่อยก็ต้อง
ค่ะ
อนุโลมกันสักนิดนะครับ
ค่ะ
เพราะเราต้องอยู่ด้วยกันนะครับถ้าหากว่า เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ตั้งกำแพงขึ้นมาสักนิด อย่าเห็นหน้าเห็นตากันก็ได้
<laughs> ก็ป้องกันความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นน่ะนะคะ
ใช่ใช่ มันก็มีนะในสังคม
ค่ะ อืมมีให้เห็นกันอยู่ค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน นะคะ มาถึงก็เป็นนะคะ
นะ ไม่จำเป็นนะฮะ
ที่ไหนก็ได้นะคะ
ไม่จำเป็นที่ไหนก็ได้นะครับ
ค่ะนะแต่ว่าต้องสามี กับ
ยินยอมทั้งสองฝ่าย
ทั้งภรรยาแล้วก็สามีจะต้องยินยอมกันทั้งสองฝ่ายต้องจับมือกันไปด้วยกันไหมคะหรือว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไปจดก็ได้
ครับ ครับ ไม่ได้
ไม่ได้นะฮะ
ฮะต้องไปต้องยินยอมทั้งสองฝ่ายนะครับแล้ว
ต้องไปด้วยกันทั้งสองฝ่าย
ก็มีพยานไปด้วยว่า
ค่ะ
เนี่ยเขายินยอมหย่ากันแล้วแล้วก็ไปถึง
ค่ะ
เจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ก็ต้องสอบถามว่าสมัครใจกันใช่ไหมอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็มี
ค่ะ
สินสมรสมีอะไรบ้างให้ระบุอะไรบ้าง ถ้ามีบุตรก็ให้บุตรอยู่กับใครก็จะบันทึกไว้ด้วย ให้ละเอียดสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นะคะก็ชัดเจนนะคะคุณสมปองนะฟังอยู่ตอนนี้ก็ดำเนินการตามที่อาจารย์แนะนำได้เลยนะคะส่วนคุณกลอนใจค่ะคุณกลอยใจนี่ขอความรู้จากอาจารย์ค่ะว่ากรณีเรื่องของการปลอมลายเซ็น
มัน
นะปลอมลายเซ็นของผู้อื่นเนี่ยนะคะแล้วเป็นลายเซ็นที่ไปทำสัญญาเงินกู้ด้วยโดยที่เจ้าตัว นี่เขาไม่รู้เลยนะทีนี้ถ้าเขารู้เขาแจ้งความแล้วเนี่ยนะจะถูก ลงโทษอย่างไรบ้างคะแล้วอันนี้ถือว่าเป็นข้อหาอะไรคะ
คือปลอมเอกสารนะครับ
ค่ะ
คือปลอมแปลงเอกสารและใช้เอกสารปลอม คือปลอมลายมือชื่อคนอื่นอยู่แล้ว
ค่ะ
มันก็ผิดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่ปัญหาว่าเวลาไปปลอมเนี่ยนะอันนี้ข้อเท็จจริงว่า มันปลอมสัญญากู้เนี่ย เพื่อว่าไปกู้เนี่ย ผู้ให้กู้ต้องทราบดีว่าคนนี้คือใช่ไหมลูกหนี้หรือเจ้าหนี้
อืม
แต่ถ้าหากว่าปลอมลายมือชื่อของบุคคลอื่น
ค่ะ
นะครับ เป็นต้นว่าไป ปลอมลายมือชื่อ ไปทำบัตรเครดิตหรือว่า
ค่ะ
บัตรอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยได้บัตรประชาชนไปซื้อ iPhone หรือซื้อมือถืออะไรสมมติอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นการใช้เป็นการปลอมเอกสาร นะครับและใช้เอกสารปลอมด้วยเพราะเราไปซื้ออะไรนะครับ
ค่ะ
คือมีความผิดทางอาญาแน่นอน
ค่ะ
นะครับมีความผิด
แล้วบทลงโทษล่ะคะอาจารย์
บทลงโทษมันอยู่ที่ว่า พฤติการแห่งคดีว่า
ค่ะ
จะลงโทษหนักหรือเบา
ค่ะ
นะครับ
หนักสุดคือ
ก็ไม่เกิน4 ปี 5ปี
จำคุกนะฮะ
นะครับจำคุกและมี
ค่ะ
จำคุกแล้วก็ยังมีปรับด้วย
มีปรับด้วยนะคะ
ครับ
แล้วเบาสุดคือ
อาจจะรอลงอาญา
รอลงอาญาก็ได้นะคะ
นะครับว่าเราไม่มี ที่ทำไปเนี่ยนะเพราะอะไรและรับสาภาพด้วย
ค่ะ
และไม่เคยทำความผิดมาก่อน
ค่ะ
ศาลอาจจะปราณีว่า
ค่ะ
ให้กลับใจกลับตัวเป็นคนดี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็เบาสุดก็คืออาจรอลงอาญาแล้วก็ มีปรับด้วยครับ
ค่ะแล้วก็คุณกรใจบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้เสียหายอะค่ะอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ถูกปลอมลายเซ็นเนี่ยนะฮะ จะเราทราบอะค่ะแล้วเราจะไปดำเนินการฟ้องร้องเพื่อจะเอาผิดเนี่ยเราจะต้องดำเนินการยังไงอะคะขั้นตอนแรก
ข้ อหนึ่งดำเนินการได้หรือแจ้งความร้องทุกข์ก็ได้
แจ้งความนะคะกับทางเจ้าที่ตำรวจนะฮะค่ะ
ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีคดีมากมายเราก็สามารถดำเนินการ
ค่ะ
ยื่นฟ้องเองก็ได้
ยื่นฟ้องเองก็ได้
ครับแจ้งความหรือฟ้องเอง
นะคะด้วย ค่ะ ยื่นฟ้องเองถ้าในการยื่นฟ้องเองจะต้องแต่งตั้งทนายไหมคะ
นะ ก็ คงดำเนินการ เองไม่ได้นะครับต้องมีทนาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ต้องมีทนาย
ค่ะ
นะครับเรียบเรียงคำฟ้องแล้วก็ขึ้นแต่งตั้งให้เป็นทนายความในชั้นศาลนะครับ
ค่ะ ค่ะเป็นนั้นทำได้2วิธีก็คือแจ้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเราจะแต่งตั้งทนายเพื่อยื่นฟ้องเองก็ได้นะคะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะอีกหนึ่งคำถามค่ะอาจารย์จากคุณมานพนะคะคุณมานพบอกว่า มีสัญญาเช่าตึกแถว อ๋อเห็นบอกว่าไปเช่าตึกแถวค่ะอาจารย์แล้วมีสัญญาเช่าด้วยไปเช่าคุณมานพนี่เป็นคนไปเช่าค่ะ
ไปเช่า
ไปเช่านะคะไปเช่าตึกแถวแล้วก็มีสัญญาเช่า
ครับ
เขาบอกว่าถ้ากรณีที่เราไม่สามารถที่จะเช่าต่อได้จนครบกำหนดในสัญญาเนี่ย เราสามารถที่จะบอกเลิกไม่เช่าต่อได้เลยหรือเปล่าคะหรือว่าจะต้องดำเนินการอย่างไร
ครับคือสัญญาเช่าเนี่ยนะครับเขาจะระบุในสัญญาว่าคุณต้องอยู่ภายใน6 เดือนสมมตินะ
ใช่ ค่ะ
สมมติ
ค่ะ
ถ้าอยู่ไม่ครบภายใน6 เดือนเนี่ยเขาจะริบเงินมัดจำหรือว่าเงินประกัน
อืม อ่าค่ะ
ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะเรายินยอมตรงนี้ก็สามารถริบได้
ค่ะ
แต่เขาจะเรียกอย่างอื่นนี้ไม่ได้
อ่า ค่ะเพราะ
ต้องดู ในสัญญานิดนึงว่า
อ่า
ถ้าเราออกก่อนกำหนด มีเงื่อนไขอย่างไร นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณมานพจะต้องกลับไปดูในสัญญาของคุณมานพว่ามีระบุไว้หรือเปล่า นะว่าถ้าไม่เช่าจนครบสัญญาเนี่ยเขาจะมา
ใช่
มีอาจจะมีการปรับหรือว่าอาจจะมีการริบเงินนะคะที่วางเป็นประกันไว้ก่อนหน้านั้นหรือเปล่า
ค่าเสียหาย ใช่ครับที่วาง้ไว้นะครับ
ตองกลับไปดูนะฮะถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นเนี่ยมีผลแน่นอนถ้าเราไปเลิกสัญญาก่อนที่จะครบกำหนดเนี่ยนะฮะ
เขาก็ไม่คืนนะฮะ
เขาก็จะไม่คืนให้
เขาไม่คืน
ค่ะนะคะเพราะนั้นทางออกของคุณมานพนี่ก็คือ ก็ต้องอยู่ต่อ
เขาไป อยู่ไว้ฮะอยู่ไว้ครบ
จนครบสัญญาเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าเขามีในสัญญาระบุว่าจะมีการ ริบเงินนะเรื่องของการไปประกันก่อนหน้านั้นหรืออาจจะมีการนะเรียกร้องเรื่องค่าเสียหายเพิ่มเติมถ้าระบุในสัญญาแบบนั้นเนี่ยก็อยู่ต่อให้ครบสัญญาดีกว่านะคะ
ครับ ดีกว่า
ค่ะ นะคะยังมีคำถามส่วนใหญ่วันนี้มาเป็นคำถามฝากสายสดยังเชิญได้นะคะ1644เชิญได้เลยค่ะระหว่างที่เราสายสดกันนะเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่หนึ่งนะคะอาจารย์คะแล้วก็ช่วงหน้ายังมีคำถามฝากอีกหลายคำถามเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ครับ
ท่านนะคะสายสดที่จะสอบถามอาจารย์อัศวินเรื่องของการโอนรถยนต์นะคะคุณพัชระค่ะสวัสดีค่ะคุณพัชระค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ครับ
แก้ไขนิดนึงเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับอยากจะถามว่า
อ่ะ มอเตอร์ไซค์นะคะอ่ะได้เลยค่ะ
คือเรา ซื้อรถเนี่ย มันเป็นชื่อของหลานชาย
อ่ะ
ครับ
เพราะว่าทีนี้ อยากจะถามว่า เราจะทำการโอนลอยนี้ได้ไหมโดยที่ว่าเจ้าของไม่ต้องมาเซ็นอะไรอย่างนี้ได้ไหม
โอนลอยโดยที่เจ้าของไม่ต้องมาเซ็นค่ะอาจารย์
ได้เลยครับหรือว่าหรือมีวิธีโอนยังไงโดยที่ว่า คือเจ้าของชื่อเนี่ยมันอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
เจ้า
ผมก็เลยไม่ค่อยสะดวกที่จะให้เขามาเซ็น เปลี่ยนอะไรนี้ทีนี้เห็นบางคนเขาทำโอนลอยนี่มันทำยังไงมันทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้งั้นเดี๋ยวฟังอาจารย์อัศวินนะคะค่ะเชิญค่ะอาจารย์คะ
มันไม่ ที่เขาโอนลอย ที่เขาโอนลอยเขาเซ็นใบมอบไว้แล้ว
ค่ะ
เลยครับ
มันไม่เหมือนทะเบียนบ้านเราโอนลอยไปอยู่ที่โน่นที่นี่
ค่ะ
เวลาโอนทางทะเบียนนะต้องมีใบมอบอำนาจ
ต้อง
ใบมอบอำนาจ
เจ้าตัวมาเซ็นด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ต้องมาเซ็นแต่มีใบมอบอำนาจมา
ค่ะ
อ๋อมีใบมอบอำนาจได้ใช่ไหมครับ
ได้มอบอำนาจมานะครับ
ค่ะ ต้องมีใบมอบอำนาจมานะคะ
ม อบอำนาจนะผู้มอบก็มีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอะไร
อ่า
แล้วก็ผู้รับมอบก็มีบัตรประชาชนอะไรเนี่ยแล้วก็ยื่นเอาเอกสารมายื่นว่า
มาประกอบด้วย
จะโอนตรงเนี้ย เรื่องรถเรื่อง
โอ้ได้นะได้นะ
ได้ครับไม่ใช่
ครับคือนี้เดี๋ยวผมย้อนหลังนิดนึงพอดีว่า เมื่อเช้าเนี้ย ผมก็เอาเอกสารใบมอบอำนาจใบอะไรนี่แหละไปแต่ว่าอันนี้ ผมจะไปติดต่อเรื่องรีไฟแนนซ์คือหมายความว่าไม่ใช่โอนเปลี่ยนชื่อแต่ว่าเราจะไปทำรีไฟแนนซ์เขาบอกไม่ได้ต้องเจ้าตัวมาทีนี้ ผมก็เลยสงสัยว่า ถ้าเผื่อเราโอนเปลี่ยนชื่อเป็นจากเล่มเป็นของเรานี่เจ้าตัวไม่มาแบบโอนใบมอบอำนาจนี้ได้ใช่ไหมครับ
ถ้ามอบอำนาจไปนะครับมอบอำนาจได้แต่ไม่ใช่โอนลอยไปไม่ใช่
ครับ อ๋อ
โอนเป็นกรรมสิทธิ์ของอีกคนหนึ่งคนละเรื่อง
โอนไปชื่อผมนี่แหละจริงๆรถมันเป็นชื่อหลานทีนี้ว่าพอเขามีใบมอบอำนาจมีเอกสารสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนแล้วนี่สามารถไปทำการโอนเปลี่ยนได้เลยใช่ไหมครับ
โอ
โอนได้โอน้ได้แต่ต้องดูว่ารถเนี่ยไม่ เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ของใครนะครับ
ก็ของหลานผมไงที่ว่าไง
คือผ่อนหมดหรือยังคะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
โอนหมดแล้วผม
ผ่อนหมดแล้ว
ครับ
ผ่อนหมดแล้วว่าต้องให้ไฟแนนซ์ก็โอนให้หลานก่อนและจาก
โอนแล้วครับเป็นชื่อหลานเรียบร้อยตกเดี๋ยวป่ะ
เป็นชื่อหลานแล้ว
พอซึ่งหลานแล้วก็ได้เลยครับได้เลย
ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
โอเคครับดังนั้นหมดความสงสัยขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็หายข้องใจกันแล้วเรียบร้อยสำหรับ
ครับสวัสดีครับ
คำถามของคุณพัชระนะคะมาถึงคำถามของคุณกิตติมาค่ะอาจารย์คะ
ครับ
เรื่องของการค้ำประกันหนี้นะคะคุณกิตติมาเขาเป็นผู้ค้ำประกันหนี้ไปค้ำประกันหนี้ให้กับเพื่อนค่ะ แล้วก็ มีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะก็มาขอร้องให้คุณกิตติมาเนี่ยมา ช่วยค้ำประกัน รถจักรยานยนต์ให้หน่อย
ครับ
ก็เลยอยากจะปรึกษาอาจารย์ว่าเราเองเนี่ยสามารถค้ำประกันรถให้กับเพื่อนได้ไหมทั้งที่เราก็ไปค้ำประกันเงิน ค้ำประกัน หนี้ให้กับเพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่แล้วค่ะ
ครับ คุณกิติมาเนี่ยมีเครดิตดีค้ำให้ใครก็ได้
ค้ำให้ใครก็ได้นะคะ
ใครก็ได้สั้นๆเลยค้ำให้ใครก็ได้
ค่ะ ได้ สมมุติเราเป็นคนค้ำอยู่3อย่างด้วยกันค้ำเงินกู้ค้ำรถแล้วก็ ค้ำอะไรอีกล่ะ
ได้ได้
<laughs> ค้ำประกันอย่างอื่นนี่ได้พร้อมๆกันได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ได้
อ๋อ
เว้นแต่ว่า ถ้าสมมติเราไปกู้ ธนาคาร
ค่ะ
หรือว่าไปค้ำธนาคารก็เห็นว่าคุณค้ำที่นี่แล้วคุณเนี้ยก็อาจจะมีเงื่อนไขว่า
อ๋อ
ค้ำได้เท่าไหร่หรืออาจจะน้อยลงอะไรเนี้ยได้
ค่ะ อ๋อ
แต่ถามว่าค้ำได้ไหมค้ำได้
ทำได้นะฮะ แต่เราไปค้ำประกันหลายๆแห่งหลายๆที่ไว้เนี่ยมันก็อาจจะมีผล นะที่เรื่องของการพิจารณากรณีที่เราจะไปกู้เงินธนาคารอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์
มีผล ครับ
ค่ะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคำตอบง่ายๆเลยสามารถทำได้นะคะ
ต้องครับ ทำได้ทำได้
ค่ะอีกหนึ่งคำถามค่ะอาจารย์คะจากคุณเมธีนะคะคุณเมธีเขาบอกว่าแต่งงานค่ะแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับทางภรรยา แล้วตัวเองก็คือย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของภรรยาค่ะ ก็เลยอยากทราบว่าเอ๊ะตัวเองจะมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้หรือเปล่า <laughs> แล้วบ้านหลังนี้ถือว่าเป็นสินสมรสหรือเปล่าคะเนี่ย
คุณเมธีไม่จดทะเบียนกับภรรยา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่บ้านเป็นของภรรยา
ค่ะ
ก็จะไปเอาเลยคุณเมธี
ค่ะ เห็นบอกว่าเป็นบ้านที่ได้มาระหว่างที่แต่งงานกัน นะฮะ
คือกฎหมายให้
แต่ก็น่าจะเป็นบ้านของภรรยานี่แหละค่ะอาจารย์
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
จะไปเอาของเขาได้ไงคุณเมธีนะ
<laughs> ก็ให้ภรรยาดูแลไปนั่นแหละดีแล้วนะ
ครับ ดีที่สุดแล้วครับผม
นะเป็นนะภรรยาดูแลบ้านเต็มที่เลยนะคะ เพราะนั้นก็ให้ภรรยาดูแลไปนั่นแหละดีที่สุดแล้วนะคะคุณเมธี
ใช่ดีที่สุดแล้ว
ค่ะนะคะ มีอีกหนึ่งคำถามเป็นคำถามปิดท้ายกันสำหรับ91รู้ทันรู้ทางในวันนี้นะคะ คุณภาคินถามมาด้วยความสงสัยค่ะกรณี เป็นอบต.นะคะ หน่วยงานเทศบาลเนี่ยนะคะสามารถจัดตั้งชมรมกรรมการชุมชนหรือกรรมการหมู่บ้านได้หรือเปล่าคะ
คืออบต.เนี่ยองค์การบริหารส่วนตำบล
ค่ะ
สามารถตั้งได้เพื่อ สนับสนุนในด้านกีฬาหรือด้านอะไรต่างตั้งได้
อาจจะเป็นชมรมผู้สูงอายุนะฮะหรืออาจจะเป็นชมรมกีฬาต้านยาเสพติดอะไรอย่างนี้ก็คือสามารถทำได้
ทำได้เหรอ
ค่ะ อ่ะเพราะนั้นสามารถดำเนินการได้นะคะหมดแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับคำถามในวันนี้ค่ะอาจารย์ทิ้งท้ายอะไรฝากถึงคุณผู้ฟังสวพ91สักนิดหนึ่งค่ะ
ครับผม ครับตอนนี้เสียงไม่ค่อยชัดเลย
ค่ะ
นะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยทุกท่านต้องดูเส้นทางนิดนึงนะ
ค่ะ ค่ะ
การเดินทางดูเส้นทางนิดก็ปิดเส้นทางหลายเส้นทางนะครับ
ค่ะนะคะวันนี้ก็ขอบพระคุณอาจารย์อัศวินนะคะพรุ่งนี้91รู้ทันรู้ทางและติดตามกันต่อนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ